วันนี้เราก็มากินช็อกโกแลตตัวนี้นะคะคนมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะเก้าสิบแปดบาท แล้วก็มีอีกนะคะ แล้วเอามาแล้วก็อันนี้มาทำเพื่อ ไม่ได้หรอก ก็จะมากินกัน เกะอยากกินจังเลยนี่คือช็อกโกแลตที่ยากเกะยากกินที่สุดในโลก เอ๊ะ มันติดประเทศนี้ นะมันติดกาวเหรอ ติดกาวทั้งเสื้อ ว้าวช็อกโกแลตหน้าตาแบบนี้เราจะรอรอเราจะโดน เอาจริงโอ้เหมือนว่าไม่ได้แช่แข็งเป็นล้านปีเลย เป็นแบบ มีสีแดงมาด้วย สีแดงออกมาด้วยแต่เราไม่เห็นนะทุกคน ทุกคนน่าจะไม่เห็น นี่ต้องแช่เย็นก่อนเดี๋ยว บ้านเราต้องมีแบบนี้